สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีตอนเย็นนะครับพี่น้องครับ เป็นอย่างไรแน่นะครับเนาะมีไผถูกรางวัลบอนะครับท่านผู้ชมครับมีสายเข้านะครับ เอฟ ซี จากกทมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็น
บ่าวเฒ่า
ครับ
ค่ะ
จังไหนคือว่าโชคหมานแท้
โอ้ตามบ่าวเฒ่ามากงวดที่แล้วก็ถือลอตเตอรี่สองใบ
ครับ ครับผม
อันศูนย์เก้าเนาะที่นี่รอบนี้ก็ตามอีกเก้าหาศูนย์
ครับ โอ้
แล้วก็ศูนย์หาเก้าน้ำก็ตาม
โอ้เอาเลข
ได้รางวัลที่ห้า
เอาเลขบ่าวเฒ่าไปซื้อสิครับผม
จ้า
เก้าศูนย์หาบ่ได้ได้ได้ตัวใดก็
ครั้งแรกที่เนี่ยโอ้ ย ได้ศูนย์หาเก้า
อ๋อ <laughs> ได้ลอตเตอรี่ศูนย์หาเก้า
จ้า
ถูกรางวัลที่เท่าไหร่ครับ
ที่หาสองใบ
ถูกรางวัลที่หาสองใบโอ้ดีใจน้ำครับดีใจน้ำนะครับเนาะครับผู้เพิ่นได้ลอตเตอรี่อันนี้ยุยุไสก่อนครับ
จ้า อยู่อันกรุงเทพ
อยู่กทมอยู่กรุงเทพธรรมชมเนาะครับเนาะ ครับ ถูกรางวัลที่ห้าสองใบนะครับเนาะเพิ่นเอาเลขบ่าวเฒ่าไปซื้อ
โอ้ยดีใจคือหยังนี่แหมบ่เคยถือจ้าเทีย
ครับ
อืมพ่อได้ใส่หนี้เพิ่นที่เป็นหนี้เขากันหลายคือกัน
<laughs> อ่า ด ดีใจน้ำครับงวดที่แล้วก็ถือเบิ้ลบ่ครับงวดที่แล้ว
จ้าศูนย์เก้าสองใบ
ศูนย์เก้าสองใบโอ้
จ้า
<coughs> งวดนี้ได้รางวัลที่ห้า
จ้า
ได้รางวัลที่ห้าเอาครับดีใจน้ำครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเฒ่าตามตลอดแหละ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับนะครับให้ได้โชคอีก
จ้า จ้า จ้า
ครับผมถือว่าเป็นโชคใหญ่เล่นบ่ครับเนี่ย
จ้าแม่นอยู่ครั้งแรกในชีวิตเลยนี่
<laughs> เอานะครับเนาะครับเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นไปหาเก้าศูนย์หาพันได้ศูนย์หาเก้า ครับถูกรางวัลที่ห้า นะครับเนาะ ครับเห็นโทรมาบอกผมที่แรกว่าถูกรางวัลที่ ที่สอง <laughs> ดีใจแห้งบ่ครับ
จ้า
<laughs> ผมเลยไปเบิ่งเอ้าศูนย์หาเก้าบ่มีนะรางวัลที่รางวัลที่สองมีแต่รางวัลที่ห้า เออ
เออก็ยังบอกพี่โรตีก็ยังว่าดีใจหลายอยู่
ดีใจหลายเนาะเอาเอาครับผมดีใจนะครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี จากกทมเนาะพี่น้องครับเพิ่นถูกรางวัลที่ห้านะครับผมเอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับมีสำนักใดแน่ นะครับเนาะสำนักไหนแน่สำ <coughs> สำนักใดเขาแน่เนาะพี่น้องนะครับเนาะของบ่าวเฒ่าพี่น้องอู้นะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้บ่เขาได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับเขามาสี่งวด กันรุดเอานี่ของ ทางไหนพี่น้องแจ้งบ่อันนี้ของเจลอตเตอรี่นะครับเนาะจากนครพนมเพิ่นย้ำมาคักมื้อเช้านี่ก็ย้ำว่า ติดศูนย์รูดไปเลยศูนย์นะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นครับเลขเด่นเพิ่นย้ำมาสองตัวทุกงวดนะครับศูนย์กับเจ็ดก็มาถึงศูนย์กับเจ็ดครับนะครับเสียดายนะครับมาแต่เลขอ่าตัวเด่นตัววิ่งมาแต่เลขวิ่ง นะครับผมนี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะเพิ่นให้มาหางเดียว ครับ งวดที่แล้วกะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า งวดนี้เพิ่นให้มาสามเก้าศูนย์นะครับเนาะครับเข้าสามศูนย์ตรงๆพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้อ่าพาท่านผู้ชมนะครับเนาะตามน้ำเพิ่น <coughs> งวด <coughs> ครับ เอา อาจารย์สารคามท้าพิสูจน์สองงวดนะครับเนาะ เข้าสองเจ็ด นะครับเนาะเพิ่นว่ากลับด้วยเห็นบ่พี่น้อง เน้นที่หลักสองนะครับเนาะเข้าสองเจ็ดเจ็ดสองสองงวดเลยพี่น้องอาจารย์สารคามเดี๋ยวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องครับจะปล่อยเลยนะครับเนาะมื้อนี้จะปล่อยเลยท่านผู้ชมสำหรับของอาจารย์สารคามเนาะครับพี่น้อง ต่อมาเลขวิ่งสมุทรปราการนะครับพี่สาวใจดีนะครับเนาะศูนย์ตัวเดียว แม่นครับพี่น้องเพิ่นว่าจับใส่เลยศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชม นะครับอาจารย์เดชเลขวิ่งเลขวิ่งขอนแก่นนะครับเนาะเจ็ดตัวเดียวนะครับผมก็ถือว่าแม่น ครับเลขวิ่งวิ่งเจ็ดตัวเดียวอาจารย์เดชเลขวิ่งขอนแก่น แม่พะเยา นะครับวิ่งเก้ากับศูนย์มาศูนย์อยู่ครับท่านผู้ชม นะครับแม่พะเยา นะครับปูเมืองตากนะครับเนาะปูเมืองตากวิ่งสามนะครับเนาะ ปูไปจับสามเจ็ดมาเจ็ดสองนะครับ <coughs> นะครับผมบริจับสามศูนย์เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะครับเนาะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ เด่นบนเด่นศูนย์กับเจ็ดนะครับมาเจ็ดอยู่พี่น้องครับให้ศูนย์สามเน้นเลยศูนย์สามนะครับให้บนมาล่างก็ถือว่าผิดเนาะพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่ง แม่น <coughs> เลขวิ่งถือว่าโอเคอยู่ครับ ศูนย์สามให้บนมาล่าง ล็อกบัวใหญ่เด่นสามศูนย์มาด้วยกันนะครับเนาะ ล็อกบัวใหญ่เด่นสามศูนย์มาด้วยกันอันนี้ออต้นเศรษฐีนะครับเนาะวิ่งล่างเด่นสามนะครับผม ครับแต่ว่าจับคู่หลุดอยู่พี่น้องกันหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ <coughs> ครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี เลยพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับงวดนี้ ความฝันนะครับเนาะครับฝันเห็นสร้างสองตัวพี่น้องมีสองอยู่พี่น้องกับเพิ่นขี่หากอง นะครับท่านผู้ชมนะครับเอา นะครับพี่น้อง ก็ดีใจสำหรับผู้โชคดี เอฟ ซี เพิ่นดีใจนะครับเนาะเพิ่นโทรมาบอกว่าเท่าที่แรกว่าถูกรางวัลที่สองมาสั่นพี่น้องบ่าวเฒ่าเลยเบิ่งเอ้าบ่มีนะศูนย์หาเก้า <laughs> เพิ่นดีใจหลายเพิ่นถูกรางวัลที่ห้านะครับท่านผู้ชม ครับนะครับเนาะเอาสู่กันต่อพี่น้องดีใจครับผู้ที่โชคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่บ่โชคดี นะครับก็สู่กันต่อพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาไปบ้านเจลอตเตอรี่เดี๋ยวไปคุยกับเจลอตเตอรี่นะครับเนาะกับเลขวิ่งจากนครพนมเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นว่าหลักศูนย์รูดเอาเลยเนาะพี่น้อง ครับจังใดกะงวดหน้าสู่กันต่อเนาะพี่น้องเนาะครับบ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะครับ งวดนี้ก็ถือว่า ข้อพับเนาะพี่น้องนะครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันนะครับท่านผู้ชมสู่กันต่อเดี๋ยวจะพาไปรับชมแต่ละสำนักนะครับที่เพิ่นให้เขาเนาะพี่น้องก็มีหลายสำนักนี่พี่น้องครับที่บ่าวเฒ่าบ่ได้ อ่าทายให้เบิ่งเนาะพี่น้องครับงวดนี้นะครับเนาะเจ็ดสองกับเขาหลายสำนักนะครับผมครับสามศูนย์กับหลายสำนักนะครับท่านผู้ชมสำหรับความฝันบ่าวเฒ่างวดนี้นะครับหลุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาเข้ามาสี่งวด บรรยากาศ ครึ้มท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มสู่กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ยเมื่อเช้านี้ จากนครพนมเพิ่นกระโทรมาย้ำคักเนาะพี่น้อง ครับศูนย์เพิ่นมา หลักศูนย์เลยจากนครพนม เนาะครับ อ่า มื้ออื่นก็จะพาเดินทางเนาะพี่น้องนะครับเนาะกลับไปตามแต่ละสำนักเดี๋ยวขึ้นนี่อาจารย์สารคามนะครับนัดบ่าวเถาไว้เพิ่นว่าจะปล่อยเลยนะครับสองงวดแล้วครับเพิ่นทาพิสูจน์ครับสองเจ็ดเจ็ดสองมาเจ็ดสองทั้งสองงวด นะครับสูตรของเพิ่นถือว่าแม่นยำหกคู่เท่านั้นสำหรับของอสารคาม นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศบ้านเฮาย่ำแรงพี่น้อง ครับ เงียบเนาะพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้เงียบครับงวดนี้บรรยากาศเงียบนะครับเนาะครับผมเอากระบอกเป็นยังสู่กันต่อ <coughs> ครับจังรอนะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์สารคามนัดไว้ว่าเดี๋ยวจะปล่อยเลย ปล่อยให้เลยต่องวด นะครับท่านผู้ชม จังถาชมน้ำกันว่าอสารคามทาพิสูจน์บ่าวเถามาสองงวดแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ ครับสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองมาเจ็ดสองสองงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับชุดของเพิ่นหกคู่หกคู่เท่านั้นนะครับผมครับเพิ่นก็ว่ากลับตัวด้วยนะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีกับแม่นนะพี่น้องนะครับให้มาหางเดียวสามเก้าศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์กับสามศูนย์ตรงๆนะครับผมเอา ครับเจลอต <coughs> เจลอตเตอรี่เป็นยังไงเนาะ ย่ำติดศูนย์อยู่พี่น้องนะครับเนาะกับติดศูนย์ กับบ่าวเถากับมักศูนย์บ่าวเถากับติดไปอยู่ครับสามศูนย์ศูนย์สามแต่ว่ากับบ่ได้หลายเนาะครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชมกับข้อพับข้อเวียงมือนี้ เนาะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเนาะครับ งวดเขากับเขา งวดลุดก็ลุดนะครับเนาะงวดนี้ก็ถือว่างวดที่หาลุดพี่น้อง นะครับเนาะกับจังรองวดนี้จะจังไดเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ฝันบอหรือบ่ฝันเนาะครับท่านผู้ชม ครับ จะจังไดจะทาบอพี่น้องหรือบ่จังไดกับคอมเมนต์มาเนาะครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผู้นะเจลอตเตอรี่เราอยู่ในครัว เนาะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจังไปถามเพิ่นดูเป็นจังได ชมเพิ่นเฮ็ดอยู่ในครัว
ค่ะ
เป็นจังไดคือได้ปิดหน้าปิดตา
ปิดตัวเลขศูนย์นอกเด่นศูนย์เด่นศูนย์จับเลขบ่ถือ
คือย่ำให้คักแต่มื้อเช้านี่
มื้อเช้าก็ย่ำศูนย์นั่นล่ะ
พระเจ้าโทรมาย่ำศูนย์คักศูนย์แน่เนาะเจลอตเตอรี่เนาะ
แมนค่ะเพิ่น้เพิ่นว่าศูนย์ศูนย์ตัวเพิ่นมั่นใจแต่ศูนย์สี่
โอ ย อืม ศูนย์ห้า
เออศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแมน
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด แต่ว่าเจกับเพิ่นว่าเพิ่นให้รูดอยู่ผู้ใดมักศูนย์นี่
ให้รูด
ติดศูนย์ไปเลย
บ่จำเป็นว่าต้องเอาศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็เว้าตลอดในคลิปน่ะ
อืม
แต่ว่าโอ้ยนอกเลข
ครับ เลขเพิ่นแม่นคักเนาะเลขวิ่งเนาะ
เลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยพลาดเห็นบ่
ท่านผู้ชม สามตัวมาสองตัวตลอด
มาสองแต่ว่าเฮาจับคู่ก็บอกอยู่ว่าบ่จำเป็นจะต้องเป็น
อ่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเอาศูนย์หยังก็ได้ในดวงใจเจ้าของ
อืม
ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งยันฮอดอยู่แม่นบ่บอกน่ะ
เพิ่นก็ย้ำคักเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นก็หลักศูนย์
เพิ่นย้ำเพิ่นย้ำ เก้ก็บ่ถือดอก
คือโทรไปเหมือนเขาเจ้าคือว่าเฮกันอยู่เขาเจ้าได้วิ่งบ่
เพิ่นได้อยู่เขาเจ้าลูดเขาเจ้าวิ่งส่วนหลายเขาเจ้าสิเล่นเลขวิ่งหลายทั้งนครพนมแต่ว่าถ้าถ้าจับคู่ถือก็คืองวดที่แล้วก็ถือไปจังซี่
เขาเจ้าอืม อืม อ่า แต่ว่าคันเขาเจ้าได้ลักมากเขาเจ้ากัดรูดไปเลยหลักศูนย์จังซี่บ่
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเน้นศูนย์แต่แต่ในกำมันใจศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดจังซี่ไหม
อ่า จังไดคือบอกบ่าวเฒ่าเห็นว่ามื้ออื่นเขาเจ้าหรือมื้อคืนเขาเจ้าจะส่งเลขเด่นมาให้เลยติ
มือมือแรงนี่ล่ะ
เขาเจ้าจะเด่นมาให้ก่อนตัวเดียวเอาพี่น้อง
มือแรงน่ะเลขวิ่ง ตัวเดียวอีก
นี่ละนะครับจับคู่บ่เข้าก็เอาเลขเด่นเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นไปจับใส่
แมน
แม่นคักอยู่ที่ผมว่า
แมนเขาบอกก็บอกแกจี้ศูนย์จี้ศูนย์แต่เฮากับเบ้ากันกับเบ้าทำให้กับเขาความฝันมุเศร้าฝันว่ากินมันโอ๊ยกินแบบใดนี่จะดอก
อืม แม่น เจ็ด กินเนื้อ
เนาะ
อืม ฝันได้กินเนื้ออืม
ฝันว่ากิน แมน
แกจะได้กินเนื้ออยู่ล่ะท่านผู้ชม
<laughs> แต่เมื่อคืนเฮากินเนื้ออยู่ดีเนาะ
เอานะพี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่หลุดคือหลุดนะเจนะ
ค่ะ จับคู่รูดค่ะ
จับคู่หลุดท่านผู้ชมของบ่าวเฒ่ากะ
เอาไม้เอาไม้เฮา
ฝันกะหลุดอยู่พี่น้องฝันว่าได้กินเนื้อบ่าวเฒ่าคิดว่า เพิ่นให้เก็บขี่สร้างไว้หากล่อง บ่แม่นมันจะมางวดหลังบ่หรือจังได
กะบ่แน่เด้
บ่าวเฒ่าก็ลุ้นอยู่ เห็นสามที่แรกนั่นว่าเป็นหาศูนย์ว่าดีใจ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อแลงนี่สิโทรไปอีกอยู่
บ่าวเฒ่ากันได้อยู่ได้บ่าวเฒ่ากะแต่ว่ามันเด่นศูนย์บ่าวเฒ่าก็เลยติดไปพี่น้อง
อ่า ติดไปตะทึน
ติดศูนย์สามบ่ได้ขึ้นดอก
ขาดอยู่
ขาดอยู่เพราะว่าบ่าวเฒ่าคือจังเห็นเพราะว่าบ่าวเฒ่าเป็นนักหาศูนย์หาเก้าหลายพี่น้อง
ห้าเก้าห้าศูนย์แมนบ่าวเฒ่าแล้วนักหาติดหาศูนย์มักแห้ง
อืม นะครับท่านผู้ชม เอา
เจ๊ก็ยังมักเนาะ
เออเจลอตเตอรี่เพิ่นยังมาแต่ว่าเลขเด่นนี่เพิ่นแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับ
แมนเพิ่นก็บอกยังมื้อเช้าก็ย่ำศูนย์ศูนย์อีก
อืม
โตก็มั่นใจศูนย์สี่โอ้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม อืม
แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี เพิ่นอยู่ว่า
อืม
ถ้าบ่มักก็คือหลุดเอา
อืม
ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์สามยังก็เว้าไปแม่นบ่บอกอยู่
อ่ะเอา มืออื่นพี่น้องมืออื่นเสาจังมาตามเลขเด่นจากนครพนมเพิ่นจะเด่นมาให้นะครับเนาะจะได้จองไว้ก่อนฮะผู้ใดชอบเลขวิ่งจากนครพนมพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความฝันบ่าวเฒ่าก็จังรอนะพี่น้องเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสี่งวดแล้วงวดห้าก็ถือว่าจังไดล่ะท่านผู้ชมนะครับเนาะครับเอาสู่กันไหมพี่น้องนะครับสู่กันไหม
เออ เอาไหมเอาไหมเฮา อยู่ไหม ค่ะ
นะครับอืมก็ถือว่าจังไดล่ะ ข้อพับ
ข้อพับคือกันละเจกับข้อพับแต่ว่าเลขวิ่งกันละ
เจลอตเตอรี่ข้อพับ แต่ว่ารถ ลอตเตอรี่ให้ในตรวจ
ถ้าละตรวจ
มีแต่มี เอฟ ซี เพิ่นโทรเข้ามาวังหลังจากนั้นพี่น้องครับเพิ่นเลยโทรมาอีกเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นว่าถูกรางวัลที่สอง
อ้าว
เพิ่นเอาเลขบ่าวเฒ่าไปซื้อ เก้าศูนย์ห้า
แม่นบ่บัดนี้
บาทนี้เพิ่นหาบ่ได้เพิ่นได้ศูนย์ห้าเก้า เพิ่นไปตรวจเพิ่นถูกรางวัลที่ห้าสองใบ
วังนึงนี่บ่โอ
อ่าเพิ่นโทรมาที่แรกเพิ่นว่ารางวัลที่สองก็เลยไปเบิ่งเอ้ามันรางวัลที่สองมันมีศูนย์ห้าเก้ามันมีแต่ศูนย์ห้าเก้าอยู่รางวัลที่ห้าเพิ่นเลยโทรมาใหม่เพิ่นว่าถูกรางวัลที่ห้าดีใจหลาย
้ โอ
ดีใจได้ได้เลขบ่าวเฒ่าไปซื้อแล้วถูกรางวัลที่
้
ห้า
ค่ะค่ะดีใจน้ำเนาะผู้เพิ่นถือดีใจน้ำจากใจ
อืม เพิ่นก็ดีใจงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เก้าศูนย์นำเพิ่นว่าลอตเตอรี่สองใบก็ดีใจนำเพิ่นในพี่น้อง
จ้ะ วันงวดนี้ได้วันที่ห้า
งวดนี้เพิ่นได้รางวัลที่ห้าสองใบ
โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำ
เพิ่นว่าโอ้ยดีใจหลายบ่าวเฒ่าจึงโทรมาบอกว่าถูกรางวัลที่สองว่าซั่น
เออ
บ่แม่นเป็นรางวัลที่ห้าพี่น้องเพิ่นเอาเลขไก
โอ้เนาะสาธุน้ำเนาะ
อืม ครับจากกรุงเทพพี่น้องคุณนะโอ้ยดีใจหลาย
แมนแมน แมน ค่ะ
ครับ นะครับ
เอาไม้เฮ้าเอาไม้เบาเท่าฝันว่าสันเอี้ยกับน้องเลยฝันว่าได้กินมื้อคืนเขาออกกองมาให้
เอาพี่น้องสู้กันไหม เอานะครับท่านผู้ชม
สองสามโลว่าสั่น
บรรยากาศฝนปล่อยๆพี่น้องฝนตกบ่แห้งนะครับท่านผู้ชมครับสู้กันต่อท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้พี่น้องเด้อนะครับเนาะครับมีผิดมีถูกนะครับท่านผู้ชม ครับผม เอา ครับ พอกันงวดหน้าเอ้ยพอกันคลิปหน้า <laughs> พี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับเนาะมื้อเช้านะครับเนาะจังมารอชมมาจากนครพนมเพิ่นจะให้เด่นตัวใดมาพี่น้องครับแอดมินบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อครับผมครับอายุมั่นขวัญยืนครับสวัสดีครับ